ทุกคนคะ บัวเห็นคลิปคลิปนี้แล้ว บัวมีความคิด ที่ค่อนข้างไม่สบายใจ มากๆนะคะ หลายๆคนก็คงคิดเหมือนบัวหรือแล้วก็หลายๆคนก็คงไม่ได้คิดอะไรนะคะ คือในคลิปวิดีโอข้างต้นอะ บัวไม่แน่ใจว่าคุณอนุทินไปไหนนะ แล้วเราก็รู้ว่า คุณอนุทินเนี่ยได้ดำรงตำตำแหน่งทางการเมืองเป็นรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยใช่ไหม บัวอยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าสิ่งที่คุณอนุทินกำลังทำอยู่มันคือปัญหาใหญ่หลวงของ ของสังคมไทยแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าขนาดคนระดับคุณอนุทิน ยังมองไม่เห็นปัญหาเลย อันดับแรกนะคะบัวอยากจะบอกแบบนี้ว่าสิ่งที่อนุทินเอ่อคุณอนุทินเห็นเนี่ยบัวก็ไม่ได้ตำหนิท่านอะไรนะคะแต่ว่าก็อยากจะสะท้อนให้เห็นแล้วกันค่ะว่าสิ่งที่ ภาพที่เราเห็นวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยมันทำให้บัวคิดอะไรได้หลายๆอย่าง คือ ปัญหา โอเคละค่ะในคลิปวิดีโอถ้ามองคร่าวๆมองผ่านๆเนี่ย เราจะเห็นว่าคุณอนุทินน่ะใจดีนะคะเอ็นดูน้องนะก็ให้ตังค์น้องเห็นน้องนั่งเอ่อ แสดงความสามารถแล้วก็เปิดหมวกนะแล้วก็ให้ตังค์น้องแล้วก็บอกว่ากลับบ้านได้แล้ว แต่สิ่งที่บัวเล็งเห็นมากกว่านั้นก็คือ โอกาส โอกาสที่น้องควรได้รับ มันควรมากกว่านี้ มันควรได้มากกว่านี้ค่ะ มันควรได้มากกว่าการที่คุณอนุทินหยิบยื่นให้เงิน คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรี ที่มีอำนาจ เกือบจะ เป็นผู้ที่มีอำนาจที่ดำรงตำแหน่งใหญ่ๆระดับประเทศนะแต่กลับเมินเฉยแล้วก็มองไม่เห็นปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ทำไม คุณอนุทิน ไม่เห็นปัญหาจริงๆเหรอคะ สิ่งที่สะท้อนให้เห็นน่ะมันสะท้อนขนาดบัวมองแวบเดียวบัวเห็นปัญหามากมายเลย นะ ทำไมคนที่อายุแค่นี้ต้องมานั่ง แสดงความสามารถตรงนั้นบริเวณนั้น ทำไม สถานศึกษา ถึง มีโอกาส น้อยมากให้น้องมีหนทางในการ ที่จะแสดงความสามารถหรือแม้แต่ช่องทางที่จะ ศึกษาหรือแม้แต่แสดงก็ตามแต่นะ มันย้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมมากๆเลยค่ะว่า คนไทยจริงๆแล้วแก้ไขที่ปลายเหตุจริงๆ บัวเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมมันถึงมีปัญหา เยอะแยะในสังคมไทย เพราะขนาดคนระดับ คุณอนุทินน่ะยังเล็งไม่เห็นปัญหาเลย ว่า บัวจะตั้งคำถามมากมายนะคะว่าโอเคแหละบัวอาจจะอยู่บัวอาจจะเคยอยู่ในจุดเดียวกับน้องผู้หญิงคนนั้นบัวถึงเล็งเห็นปัญหาได้ง่ายนะคะแต่ว่าคุณอนุทินหรือว่าหลายๆคนที่เขาอยู่สูงกว่านั้นอาจจะเติบโตมาในสถานการณ์ที่มันดีกว่าก็เลยเล็งไม่เห็นปัญหา แต่ บัวอยากจะสะท้อน ถึงความคิดถึงภาวะคนที่จะมาเป็น คนที่มีความรู้ความสามารถหรือแม้แต่จะมาปกครองที่มีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่ๆของประเทศนะคะ ให้เล็งเห็นปัญหามากกว่านี้นิดนึง คุณมองไม่ออกหรอคะว่าสิ่งที่น้องทำอยู่มันสะท้อนให้เห็นถึงสังคมในด้านใดบ้าง มันมีเด็กหลายคนนะคะที่อายุเท่าๆกับน้องอะ ไม่ได้อยู่ตรงนั้น คำถามแรกเลย ทำไมน้องถึงได้มาอยู่ตรงนั้น คำถามที่สอง ทำไม มันไม่มีสถานที่ให้น้องได้ แสดงความสามารถแล้วหรอถึงได้มาอยู่ตรงนั้น คำถามที่สามก็คือ น้อง ต้องอยู่ตรงนั้นเพราะอะไร แต่ที่จริงแล้วมันมีคำถามยิบย่อยมากเลยค่ะที่ที่พลั่งพลูออกมานะคะแต่ถ้าเป็นคนอื่นเดินผ่านบัวก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ว่าอันนี้เป็น ถึงระดับรัฐมนตรีเดินผ่านนะคะมันก็เลยทำให้บัวมองภาพภาพชัดเจนในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่รู้สิมันเป็นสำหรับบัวนะหลายคนอาจจะมองด้วยความยินดี แต่บัวเห็นภาพนี้บัวเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วบัวรู้สึก เศร้าใจค่ะจริงๆนะบัวเศร้าใจมากๆเศร้าใจที่ คนระดับนั้นมองไม่เห็นปัญหา แม้ปัญหาจะอยู่ตรงหน้าก็ตามอันนี้บัวด้วยความเคารพนะคะก็อย่างที่บัวบอกว่าคนเราจะอาจจะเติบโตมาในในรูปแบบที่แตกต่างอย่างบัวเนี่ยอาจจะอาจจะเล็งอาจจะมองเห็นได้ง่ายเพราะบัวบัวก็บัวก็อาจจะเติบโตมาในชนชั้นที่คล้ายๆน้องนะแต่แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะมุมมองมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่บัวอยากจะบอกก็คือ สิ่งที่บัวเห็น ในคลิปวิดีโอมันมีปัญหาที่ท่านจะต้องแก้ไข